ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางจีนภาคเช้าครับ ประจำวันศุกร์ส่งท้ายของสัปดาห์วันศุกร์ที่ 30 นะครับ จีนเดี๋ยวผมรันแป๊บนึงนะครับจีน บวกไม่เยอะไม่ใช่ไป <laughs> ลบไม่เยอะอีกจีนเอาง่ายจีนเป็นอะไรที่กวนประสาทมากครับ เมื่อวานเช้าจีนเปิดบวกปิดลบครับบ่ายเปิดบ่ายก็กลับไปปิดบวกเหมือนเดิม แล้วใครจะไปเดาทางมันได้ขนาดนี้ โอ้โหปวดประสาทครับยังไงเบาๆไปกันนะเพราะว่าตอนนี้บวกไม่เยอะครับบวกไม่เยอะ <laughs> ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรเลยบวกไม่เยอะครับไอ้ลบไม่เยอะครับอาจจะไปบวกก็ได้นะครับโอเคจีนเช้า วันที่30จีนเด่น4ครับ จ่อครับ04 24 34 54 64แล้วก็94ครับร้อยใส่ศูนย์ครับ เผื่อใครจะดูตัวเปิดนะครับจีนเปิด717ครับลบ91นะครับ717 91ยิ่งผมมองอีกตัวแปรหนึ่งก็คือมันเหลือ3553 3553เพราะนี่คือกลุ่มเลขคี่นะครับ3553ขาดแต่ ส่วนตัวผมดูแล้วท้าย7อาทิตย์นี้ตาม4ครับ สำหรับอาทิตย์นี้นะมันไม่ได้เกี่ยวกับคือต้องปุ๊บพอ7แล้วต้องตาม4ตลอดไม่ใช่ก็คือสังเกตของหุ้นในแต่ละวันนะครับ ถ้ามา35ตัวใดตัวหนึ่งก็ต้องขออภัยแล้วกัน <laughs> ถ้ามา3มาขอให้มา3 4ถ้ามา5ขอให้มา5 4แล้วกันนะครับหลักร้อยไทยส่วนประมาณนี้ครับสำหรับจีนเนาะเดี๋ยวเรามาพบกันทางเสียงครับวันนี้ไต้หวันหยุดครับไต้หวันหยุดไต้หวันปิดตลาดครับไต้หวันน่าจะปิดยาวนะ โอเคครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับด้วยความปรารถนาดีครับถ้ากรณีได้อะไรแล้วก็รบกวนจะหยุดนะ ได้ถอนนอนหลับครับวันนี้อากาศดีด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันทางเสียงเช้าครับสวัสดีครับผม